จ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้แม่แก้วมาทอดไข่เนาะจ้าเนาะ ทอดไข่กินตอนแลงเนาะจ้า นี่ไข่ ไข่สามฟองเนาะจ้า ทอดใส่หอมเนาะจ้าหัวหอมแดง นี่จ้าคอยเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ทอดไข่งามๆนะจ้าเนาะแซ่บๆกรอบๆแม่ชอบทอดกรอบๆผู้ใดอยากทอดแบบแม่ก็ทอดเบิ่งอันนี้ไฟกระทะกำลังร้อนนะจ้าน้ำมันร้อนพอดีนะจ้าเดี๋ยวแม่สิเทไข่ลง กำลังเดือดเนาะจ้าเนาะนี่ไข่ไข่สามฟองนะจ้าสามฟองใหญ่ๆ อ่า เทลงไปเลย อ่า โอ้ ดูดีนะจ๊ะเนาะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก นี่ ตักออกไปทั้งข้างเลยจ้ะเด้อ นี่ โอ้ยงามนะจ๊ะเนาะ โอ้ยน่ากินนะจ้ะตอนที่ทอดไข่ก็เฮ็ดให้น้ำมันร้อนๆกันเด้อจ้ะเด้อ ร้อนจัดนะจ๊ะเนาะ สิได้งามแบบนี้สิได้ทอดออกมางามๆแบบแม่ทอดนี่เด้อจ้า นี่สวยงามมากน่ากินมากจ้ะ โอ้ย เฮ็ดกรอบๆได้จ้า ถ้าบ่กรอบแม่ว่ามันบ่หอมบ่แซ่บเนาะทอดไข่ โอ้ยน่ากินนะจ้าเนาะ ทอดบ่ยากจ้ะทอดบ่ยากทอดไข่ ใส่น้ำมันพอดีพองามนะจ้า ถ้ามันแห้งเกินไปเราก็หยอดได้ หยอดใส่ที่หลังได้เนาะจ้า แห้งเกินไปก็สิติดกระทะเนาะจ้า อันนี้พอดีนะจ้าแห้งพอดี ยังบ่ทันกลับเลยจ้ะเด้อ งามนะจ้ะเนาะ เหลืองอร่ามเลย หอมหอมหอมฉุยเลยจ้า อ่า นี่ กลับแล้ว นี่ เหลืองดีนะจ้าเนาะ โอ้ย น่ากินนะจ้า น่ากินมากมาก น่ากินมากมาก อืม เฮ็ดให้กรอบๆนะจ้าเนาะ แม่มักแบบกรอบ ถ้าบ่กรอบมันบ่หอม มื้อนี้หุงข้าวเจ้านะจ้ะ หุงข้าวเจ้า กินตอนแลงตอนเย็นนะจ้าเนาะ หุงข้าวเจ้าร้อนๆ เฮ็ดไข่เจียวกรอบๆหอมๆ แล้วก็เฮ็ดพริกน้ำปลานะจ้าเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด แซ่บแซ่บ นี่ กลับไปเลย กลับเที่ยที่สองนะจ๊ะ กลับไปกลับมาให้กรอบ นี่จ้ะ สวยงามมาก อืม จ้า นี่ โอ้ งามบ่จ้า ทุกคนว่างามบ่จ้า งามงามเนาะ ไข่ โอ้ น่ากินขนาด จ้าทอดไข่ของเขาก็แล้วแล้วนะจ้าเนาะ เฮ็ดนำเลยจ้าเด้อเฮ็ดแบบแม่นี่ล่ะนี่นี่แม่พาเฮ็ดนี่นี่พอ น่ากินขนาดนะจ้าเนาะโอ้ย โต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 แค่นี้เนาะจ้าเนาะ จ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ้าเพื่อนๆเด้อ ทำตามได้เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า